เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงขณะหนึ่ง เมื่อสนามกีฬาในเมืองปัตตานีซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทยในพื้นที่ที่ค่อนข้างเงียบและไม่ค่อยได้รับความสนใจ อยู่ๆก็ถูกปลุกให้มีชีวิตชีวาด้วยพลังและความคึกคักที่แฟนบอลท้องถิ่นไม่เคยสัมผัสมาก่อนในรอบหลายปี วันนั้นไม่ใช่เพียงวันแข่งขันฟุตบอลธรรมดา หากแต่เป็นวันที่ความคิดแนวทางและทั้งระบบถูกท้าทายอย่างแท้จริงท่ามกลางป้อมปราการของฟุตบอลอาชีพที่เต็มไปด้วยงบประมาณมหาศาล ชื่อเสียงและสโมสรยักษ์ใหญ่ทีมท้องถิ่นขนาดเล็กที่มีทรัพยากรจำกัดยืนหยัดขึ้นอย่างไม่เกรงกลัว สำหรับนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ผลการแข่งขันดูเหมือนจะถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่ประวัติศาสตร์ฟุตบอลได้พิสูจน์มาเสมอว่า กีฬานี้ไม่เคยก้มหัวให้กับตัวเลข พลังบนกระดาษหรือชื่อเสียง ก่อนการแข่งขันบรรยากาศเต็มไปด้วยความขัดแย้งอย่างประหลาด ด้านหนึ่งคือทีมที่กำลังจะเผชิญหน้ากับบรรดายักษ์ใหญ่จากไทยลีก อีกด้านหนึ่งคือสโมสรที่ขาดทั้งทรัพยากร การประชาสัมพันธ์และพื้นที่ในสื่อแต่กลับลงสนามด้วยหัวใจที่แน่วแน่ จำนวนผู้ชมในสนามเกินความคาดหมายอย่างยิ่ง ในวันที่ปกติอัฒจันทร์มักจะว่างเปล่าคราวนี้ที่นั่งกลับเต็มแน่นผู้คนยืนเบียดเสียดตามบันไดทางเดินและรั้วรอบสนามเพียงเพื่อจะได้เห็นด้วยตาตนเองว่าสโมสรระดับภูมิภาคจะสามารถสั่นคลอนระบบฟุตบอลอาชีพได้จริงหรือไม่ ก่อนเสียงนกหวีดเริ่มเกมภาพในสนามไม่ต่างจากงานเทศกาลดนตรีพื้นถิ่นเสียงกลองธงที่โบกสะบัดและความหวังที่ฉายชัดบนใบหน้าของผู้คนล้วนบอกเล่าว่านี่ไม่ใช่แค่เกมกีฬาแต่คือเรื่องของศักดิ์ศรีและความเชื่อมั่นในตัวตน ใบหน้าของนักเตะเต็มไปด้วยความสงบและความมั่นใจ พวกเขารู้ดีว่าไม่มีอะไรจะเสีย แต่มีทุกอย่างให้คว้าชัยและความคิดเช่นนี้เองที่มักกลายเป็นรากฐานของปาฏิหาริย์ในโลกฟุตบอล ทันทีที่เกมเริ่มขึ้นความเข้มข้นที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏทีมเจ้าบ้านเปิดเกมบุกอย่างดุดันโดยไม่หวาดหวั่นต่อชื่อชั้น ทุกการเข้าปะทะเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ทุกการวิ่งสะท้อนความกระหายและทุกการจ่ายบอลมีเป้าหมายชัดเจน ในทางตรงกันข้ามทีมจากลีกอาชีพดูระมัดระวังและติดขัดเล็กน้อย ราวกับกำลังพยายามปรับตัวเข้ากับบรรยากาศและแรงกดดันเสียงเชียร์ในสนามดังขึ้นทุกครั้งที่เจ้าบ้านทำสิ่งเล็กๆสำเร็จราวกับเป็นประตูและเสียงนั้นเองที่ค่อยๆกัดกินสภาพจิตใจของทีมเยือน ช่วงเวลาสำคัญแรกเกิดขึ้นเมื่อทีมเจ้าบ้านเปิดเกมรุกอย่างรวดเร็ว ฉีกแนวรับและส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่าย เสียงเฮที่ระเบิดขึ้นในสนามไม่ใช่เพียงความดีใจ แต่คือการระบายความอัดอั้นที่สั่งสมมานานหลายปี ผู้คนโผกอดกันบางคอนะมีน้ำตาบางคนเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ ประตูเดียวนี้เปลี่ยนรูปเกมทั้งหมด จากนั้นไปเกมไม่ได้เป็นเพียงการวัดทักษะ แต่กลายเป็นบททดสอบของประสาทและหัวใจ สิ่งที่ตามมาคือภาพสะท้อนความงดงามของฟุตบอลที่ทำให้มันเป็นกีฬายอดนิยมที่สุดในโลก ทีมใหญ่พยายามกลับเข้าสู่เกมสร้างโอกาสยิงประตูแต่ผู้รักษาประตูและแนวรับของเจ้าบ้านแสดงความกล้าหาญอย่างยิ่ง ทุกการบุกที่ล้มเหลวกลับยิ่งเพิ่มพลังให้แฟนบอล เสียงปรบมือในทุกการเซฟเสียงเชียร์ในทุกการเคลียร์บอลและความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นในทุกนาที นี่คือช่วงเวลาที่สนามและทีมหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ครึ่งหลังแรงกดดันยิ่งทวีคูณใบหน้าของนักเตะทีมเยือนฉายความหงุดหงิด พวกเขารู้ดีว่าหากแพ้นี่ไม่ใช่แค่การเสียคะแนนแต่คือการเสียศักดิ์ศรีขณะเดียวกันนักเตะเจ้าบ้านเริ่มอ่อนล้าปอดแทบไม่ขาหนักอึ้งแต่หัวใจยังคงวิ่งต่อไปนี่คือช่วงเวลาที่ฟุตบอลไม่ใช่เพียงเกมของร่างกายหากแต่เป็นสงครามทางจิตใจ เมื่อเวลาผ่านไปบทบาทของแฟนบอลยิ่งเด่นชัด พวกเขาไม่ใช่แค่ผู้ชมแต่กลายเป็นผู้เล่นคนที่ สิบสอง เสียงตะโกนเสียงร้องและเสียงปรบมือสร้างกำแพงที่ยากจะเจาะทะลุและเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น พร้อมกับชัยชนะของทีมเจ้าบ้านบนสกอร์บอร์ด นี่ไม่ใช่เพียงชัยชนะธรรมดาแต่คือคำประกาศว่าฟุตบอลไม่ใช่สมบัติของเมืองใหญ่หรือเงินทุนมหาศาลเท่านั้น ผลกระทบของเกมนี้เกิดขึ้นทันทีสื่อที่เคยมองข้ามการแข่งขันกลับหยิบยกมาพูดถึงต่อเนื่องหลายวัน เกิดการวิเคราะห์ตั้งคำถามและที่สำคัญที่สุดผู้คนเริ่มกลับเข้าสนามอีกครั้ง แฟนบอลที่เคยหมดศรัทธากับฟุตบอลอาชีพและปิดทีวีไปนาน กลับมองเห็นความหวังใหม่ในฟุตบอลท้องถิ่น จำนวนผู้ชมเพิ่มขึ้นการขายตั๋วดีขึ้นและเยาวชนเริ่มหลงใหลในฟุตบอลอีกครั้ง เหตุการณ์นี้กลายเป็นสัญลักษณ์ว่าจิตวิญญาณของฟุตบอลยังไม่ตาย เมื่อเกมเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ แรงใจและอัตลักษณ์ท้องถิ่น ผู้คนย่อมถูกดึงดูดโดยธรรมชาติสำหรับฟุตบอลอาชีพนี่คือสารที่ชัดเจนว่าหากมุ่งแต่ธุรกิจสปอนเซอร์และภาพลักษณ์เพียงอย่างเดียวก็อาจสูญเสียหัวใจของแฟนบอลแต่หากให้คุณค่ากับรากเหง้าชุมชนและการแข่งขันที่แท้จริงแฟนบอลเหล่านี้จะกลายเป็นทุนที่ล้ำค่าที่สุด ชัยชนะของปัตตานียังพิสูจน์ว่าฟุตบอลระดับภูมิภาคไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่สามารถเป็นพลังแห่งความสามัคคี ผู้คนจากหลากหลายพื้นเพมารวมตัวกันเพื่อเป้าหมายเดียว และทิ้งความแตกต่างและแบ่งปันความสุขร่วมกันนี่คือพลังที่ทำให้กีฬาก้าวข้ามคำว่ากีฬา เมื่อเวลาผ่านไปเกมนี้ถูกจดจำในฐานะตัวอย่างโค้ชมองว่าเป็นชัยชนะเชิงแท็กติก ผู้เชี่ยวชาญยกให้เป็นบทพิสูจน์ของความแข็งแกร่งทางจิตใจ และแฟนบอลเรียกมันว่าชัยชนะของหัวใจ แต่ผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการพาฟุตบอลกลับสู่ผู้คนอีกครั้ง สนามเริ่มเต็มเด็กๆกลับมาเตะบอลตามถนนและสโมสรท้องถิ่นเริ่มกล้าฝัน ท้ายที่สุดเรื่องราวนี้สอนเราว่าพลังที่แท้จริงของกีฬาคือความไม่แน่นอน เมื่อสโมสรเล็กสามารถเขย่าระบบใหญ่ได้ นั่นไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันแต่คือการย้ำเตือนว่าฟุตบอลคือเกมของหัวใจ และเมื่อหัวใจเหล่านั้นเต้นแรง เมื่อแรงใจถูกปลุกขึ้นสนามก็พร้อมจะระเบิดและลีกอาชีพเองก็ต้องยอมรับว่า เส้นทางการกลับมาของแฟนบอลเริ่มต้นจากแรงใจเช่นนี้เอง